วันนี้นำบรรยากาศตลาดรถไส ที่เมืองเก่าสุโขทัยมาฝาก ตลาดรถไสมีตอนเย็นวันเสาร์ อยู่ข้างๆวัดตะพังทอง นี่วัดตะพังทองอยู่ตรงนี้ เดี๋ยว มาให้ดูนะว่า เขามีอะไรมาขายกันบ้าง ขนม โบราณ ขนมเบื้อง
เจอเจออังไปก็ร้องไห้เลย
ของเยอะมาก เป็นรถเข็นรถใสทั้งนั้นเลย แถมยังมีเสื่อปูให้นั่งริมน้ำด้วย นี่ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ค้าเขาจะเอาเสื่อแล้วก็เป็นขันโตกมาวาง ให้นั่งทานอาหาร ใครที่มาเมืองเก่าสุโขทัย นะคะ เย็นวันเสาร์ ก็ตลาดก็จะมีประมาณห้าโมงนะ เริ่มเริ่มตั้งกันห้าโมง
แล้วเดี๋ยวนี้ แบต แหก็ใช้แบตแบตได้อ่ะ
กินอะไรดี กินอะไรดี กินไหม
เฉาก๊วยเหรอแม่
อืม
เอาไหมกินเฉาก๊วยนมสดไหม
เอาสิ
เฉาก๊วยนมสดแก้วนึงค่ะ
เคยใช้ปอเปียะที่ตัดครึ่งแล้วไหม
กินเฉาก๊วยนมสดเนี่ยเฉา
หกสิบห้าบาท
เฉาก๊วยนมสด
แต่มีขาย
แก้วละยี่สิบ อันนี้เมี่ยง อันนี้เมี่ยงคำ เมี่ยงคำ เมี่ยงสด อันนี้เป็นขนม ข้าวข้าวเกรียบข้าวเกรียบปากหม้อ
ถ้าเขาจ้างตัดเลย
ตอนนี้เพิ่งจะเริ่ม เพิ่งจะเริ่ม จัดร้าน บรรยากาศ